ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าเรานอนไม่หลับหรือว่าหลับไม่สนิทเนี่ยมันจะส่งผลต่อร่างกายและสุขภาพของเรายังไง จากข้อมูลนะครับก็พบว่าคนที่นอนไม่หลับหรือว่ามีอาการหลับไม่สนิทนะครับมันก็จะเกิดการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอทำให้ประสิทธิภาพการทำงานและการใช้ชีวิตต่างๆนะครับลดลงจะมีปัญหาด้านอารมณ์การควบคุมอารมณ์นะครับแล้วก็การจัดการกับอารมณ์ที่ลดลงนะครับทำให้มีปัญหาความเครียดความกังวลและอารมณ์เศร้าได้มากกว่าปกติ นอกจากนั้นก็ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพนะครับมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคต่างๆทางร่างกายได้มากขึ้นด้วยใครที่กำลังมีปัญหานอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิทนะครับอาจจะเพิ่มการออกกำลังกายการงดทานอาหารก่อนนอน 2-3 ชั่วโมงนะครับหรือบางคนอาจจะอ่านหนังสือหรือว่าฟังพอดแคสต์ที่ชอบนะครับหรืออาจจะฟังเรื่องผีของพี่แจ็คใช่ไหมอย่างพี่หมีเองเนี่ยฟังพี่แจ็คนะครับผียังไม่ทันออกเลยนะครับก็หลับซะและส่วนถ้าใครที่ต้องการตัวช่วยในรูปแบบของอาหารเสริมนะครับพี่หมีก็มีแนะนำเหมือนกันนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเป็นอาหารเสริมแบรนด์ของคุณหมอนะครับเขาออกแบบสูตรมาดีมากเลยนะครับจะเลือกใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่มีสรรพคุณในการกระตุ้นการสร้างเมลาโทนินช่วยให้นอนหลับดีขึ้นนะครับและช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นด้วยส่วนผสมสำคัญของเซนต้าไนท์ตัวนี้นะครับก็คือสารสกัดจากหญ้าฝรั่นหรือว่าหญ้าแซฟฟรอนนะครับที่ผ่านการสกัดแบบพิเศษมานะครับเขาผ่านการวิจัยมาแล้วนะครับว่าช่วยให้การนอนหลับเนี่ยดีขึ้นจริงหลับไวหลับลึกหลับสนิทและหลับมีคุณภาพนะครับและช่วยให้ระดับเมลาโทนินเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนอกจากนั้นยังช่วยปรับอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากปัญหานอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่สนิทด้วยนะครับโดยอาสาสมัครเนี่ยจะมีอารมณ์ทางบวกที่ดีขึ้นนะครับและมีอารมณ์ทางลบเนี่ยที่ลดลงครับยังมีส่วนผสมของ L-theanine นะครับที่เป็นส่วนผสมที่ช่วยเพิ่มสารเซโรโทนินนะครับโดปามีนและก็กาบาในสมองสารสื่อประสาทพวกนี้มันจะช่วยให้เราผ่อนคลายลดความกังวลนะครับและช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะครับจากงานวิจัยพบว่า L-theanine เนี่ยครับสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับได้เพิ่มขึ้นเป็น 80% เลยนะครับก็คือการนอนหลับเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีงานวิจัยที่พบว่าถ้าได้รับ L-theanine วันละ 200 มิลลิกรัมเนี่ยนะครับจะช่วยให้เรารู้สึกง่วงและเข้านอนไวขึ้น 30-60 นาทีเลยครับและยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในช่วงกลางวันได้ดีขึ้นด้วยครับส่วนผสมอื่นๆที่มีส่วนช่วยในการสังเคราะห์เมลาโทนินนะครับในตัวเซนต้าไนท์ตัวนี้ก็มีครบเลยนะครับที่พี่หมีอยากแนะนำให้ทานอาหารเสริมช่วยนอนหลับแบบนี้นะครับแทนที่จะไปกินเมลาโทนินโดยตรงนะครับเพราะว่ามันมีความปลอดภัยมากกว่านะครับที่สำคัญเนี่ยมันสามารถทานติดต่อได้เป็นระยะเวลานานโดยไม่ทำให้ดื้อยานะครับแล้วก็ไม่ติดยาด้วยและตัวช่วยนอนหลับพวกนี้นะครับมันช่วยให้เรานอนหลับดีขึ้นแบบที่ตื่นมาแล้วสดชื่นไม่อึนไม่ซึมนะครับรู้สึกสมองปลอดโปร่งพร้อมทำงานถ้าใครสนใจก็ลองหาซื้อไปทานดูนะครับสั่งซื้อทางแบรนด์โดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ